สบายดีเมื่อนี่ปอเป็ดลาลาสิมาแชเนอวิธีการโอนเงินเบอร์ลักห้าเบอร์อินโฟนเนะหาอีกเบอร์หนึ่งเนะเครือข่ายเดียวกันเนะกดหนึ่งสองหนึ่งแล้วโทรออกเนะฟังรายละเอียดเนะจะมีการบริการอยู่ในนี้เนะมันมีทุกขั้นตอนเนะโดยเนะช่วงรายงานนี้เขากฟังไปเนะเพื่อนก็จะว่าถูกรายการเนะที่เขาต้องการเนะจนหอด ตัวที่เขาต้องการพวกอะไรเนาะก็คือโอนเงินเนาะกดหกเพื่อโอนเงินเนาะแลวเนาะแลวก็สิมีการบอกให้ใส่รหัสเนาะรัดสี่ตัวเลขและเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนาะใส่ตามนี้เลยเนาะหลังจากนั้นก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่เขาจะโอนเงินไปให้เนาะกดหมายเลขโทรศัพท์ที่จะโอนเงินไปให้นั้นใส่ให้มันครบเนาะ แล้วกดจํานวนเงินที่เขาจะโอนไปให้แล้วตามด้วยเนาะเครื่องหมายซีเรีย e มเนาะตามนั้นเนาะแต่เขาก็ต้องมากวดเบิ่งคืนเนาะว่าหมายเลขที่เทากดนั้นถือล้วบเนาะเบิ่งดีๆเนาะถ้ากดผิดพลาดแล้วมันจะโบได้ไปหาหมายเลขที่เทาโอน,นั่นได้เนาะต้องกวดเบิ่งดีๆเนาะ หลังจากที่กวดสอบเรียบร้อยแล้วนะเนาะกา็กดหนึ่งเนาะเพื่อยืนยันเนาะเพื่อทําการยืนยันว่าเขาโอนเนาะหลังจากนั้นก็สําเร็จแล้วเนาะ